Record นะ stream แล้วก็ไป YouTube
Start ว่า stop
สตาร์ให้มันมาตรงนี้ให้เด็ก
นี่เริ่มยังพี่
นี่นะเนี่ยเดี๋ยวเราแชร์นี่ไปให้เด็ก ที่ copy ตัวนี้ไปวางในไลน์ให้เด็ก ที่ copy แล้วใช่ไหม
นี่แหละครับ
เดี๋ยวไปวางในกลุ่ม
ก็คือตอนนี้เห็นแค่ point กับหน้าผมใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วตัวนี้คือตัวนี้บันทึกแชมป์อยู่นะ ตอนนี้ถ้าน้องแชมป์ start record ปุ๊บ คือบันทึกเห็นไหม เห็นไหมพอไหม
ก็คือตอนนี้เห็นแค่ point กับหน้าผมใช่ไหมครับพี่
โอ้โหตัวนี้คือตัว
สวัสดีนักศึกษาวิชาแนวคิดผู้ประกอบการทุกคนครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้า live stream สักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีนักศึกษาวิชาแนวคิด ครับ วันนี้ อาจจะติดขัดเล็กน้อยนะครับ เพราะอาจารย์เริ่มสอน stream เป็นครั้งแรกนะครับ มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย เดี๋ยวอาจารย์จะขอเริ่มวิชานี้นะครับ 15:05 นะครับ ถึง 15:20 นะครับ โอเค ครับ ก็ สวัสดีนักศึกษาที่เข้ามาในไลฟ์นะครับผม ครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับ อาจารย์ปริวัติโสนาถนะครับ อาจารย์ประจำคณะบริหารศาสตร์สาขาการจัดการนะครับ อาจารย์จะมาสอนในรายวิชาแนวคิดผู้ประกอบการ นะครับ รหัสวิชา 223408 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันในบทที่1นะครับ ความเป็นมาของแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการนะครับ ในที่นี้เชื่อว่านักศึกษาหลายๆคนนะครับ น่าจะรู้จักคำว่าผู้ประกอบการและหลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะผู้ประกอบการเนี่ย คือใครคือคนกลุ่มไหนกันเอ่ยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมา สอนนะครับว่า ผู้ประกอบการเนี่ยคือคนกลุ่ม นะครับ ก็คือคนที่ประกอบธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่นะครับ กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยครับที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยครับ เราจะเรียกเขาว่าผู้ประกอบการนะครับ ทีนี้เนี่ยในรายวิชาบทที่1เนี่ยนะครับ เราจะมาพูดถึงว่าแนวคิดความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคสมัยใดนะครับ แนวคิดการเป็นผู้ประกอบการนะครับผมหรือคำว่า entrepreneurship นะครับ มีมานานแล้วกว่า 200 ปีครับผมentrepreneur มีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศสคำว่า entre นะครับผมกับ preneur นะครับผมทั้งสองคำนี้นะครับ เมื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้ว มีความหมายว่า undertake นะครับผมคือผู้ซื้อหรือผู้ขายนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจ กล่าวสั้นๆ entrepreneur ก็คือผู้ประกอบการที่เขาพร้อมจะดูแลความเสี่ยงครับผมและการแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการนะครับ หรือ entrepreneurship เนี่ยได้รับความสนใจมาก ทั้งนักวิจัยและผู้ดำเนินธุรกิจนะครับผม เนื่องมาจากเหตุผลสำคัญก็คือ ความเป็นผู้ประกอบการนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงานนะครับผมจึงสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในองค์กรได้ทุกประเภทนะครับผม ทั้งภาคราชการ ทั้งรัฐวิสาหกิจนะครับผม และทั้ง ภาคธุรกิจนะครับผมให้มีมูลค่าแก่ธุรกิจนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ความเป็นผู้ประกอบการหรือ entrepreneurship เนี่ยจึงเป็นประโยชน์นะครับผมต่อองค์กรธุรกิจนะครับผม เนื่องด้วยจากความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมีความสัมพันธ์นะครับผมเพิ่มในเรื่องของกำไรขององค์กรนะครับผมและการเพิ่มของสินทรัพย์นะครับผม ทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโต และก็ทำให้องค์กรนะครับผมเกิดความได้เปรียบในการแข่งขันนั่นเองนะผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ประกอบด้วย 4 สาขานะครับผม เป็นเรื่องของสาขาเศรษฐศาสตร์ พฤติกรรมศาสตร์ และสังคมศาสตร์ และจิตวิทยานะครับผม กล่าวคือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยครับศึกษาแนวคิดความเป็นผู้ประกอบการในแง่บทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับผมและเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะเชื่อมโยงนะครับผมกับการ ก่อตั้งธุรกิจนะครับผมการสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่นะครับผมซึ่งจะส่งผลกระทบต่อนะครับผม จะสนใจใน ศึกษาคุณลักษณะและความเป็นผู้นำที่มีบารมีต่อผู้ประกอบการนะครับผมนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับผมและนักจิตวิทยาจะศึกษาบุคลิกภาพนะครับของผู้ประกอบการนะครับที่ชอบความเสี่ยงและต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ความสามารถในการควบคุมนะครับและมีความอิสระในการตัดสินใจนะครับผม นักวิชาการด้านการจัดการจะช่วยกระบวนการพัฒนาธุรกิจใหม่นะครับผมให้มีกิจกรรมขั้นตอนในการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้นักศึกษาทุกคนมองในรูปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นองค์ประกอบของ Entrepreneur นะครับ หรือว่าผู้ประกอบการนั่นเองครับ ก็นะครับ Entrepreneur หรือผู้ประกอบการนะครับผมจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งนะครับ Leadership นะครับผม Leadership คืออะไร Leadership คือภาวะผู้นำครับนะครับผมต่อผู้ประกอบการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ หรือว่าผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ ทักษะความเป็นผู้นำมีความสำคัญในเรื่องของการตัดสินใจนะครับผมในเวลาที่เสี่ยงนะครับ ถ้าเรามีผู้นำที่ดีนะครับผมก็จะทำให้องค์กรของเรานะครับผมประสบความสำเร็จได้นะครับผมโดยง่ายนะครับสองนะครับผมทักษะการทำงานเป็นทีมหรือทีมเวิร์กนั่นเอง แน่นอนครับว่าทุกองค์กรนะครับผมไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่มีองค์กรไหนในโลกนะครับที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวทุกองค์กรนะครับผมล้วนจะต้องทำงานเป็นทีมและทีมเวิร์กเท่านั้นครับที่จะพาองค์กรของเราไปสู่ความสำเร็จนะครับ ใช่ไหมครับที่เข้ามา มีผล กระทบต่อภาคธุรกิจนะครับผมไม่ใช่แค่ประเทศเรานะครับผมแต่รวมไปถึงทั้งโลกนะครับผม ทั้งโลกต้องเจอกับปัญหาวิกฤตไข้หวัดโควิด -19 เนี่ยนะครับ ก็ส่งผลให้ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวครับ รับผลเต็มๆนะครับผมนักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะไปเที่ยวในต่างประเทศได้นะครับผมก็แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็กลัวโรคระบาดนี้ใช่ไหมครับดังนั้นในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับบางภาคธุรกิจก็ต้องปิดตัวลงไปนะครับ แต่บางภาคธุรกิจก็มีการแก้ไขปัญหานะครับผมด้วยการ ออก แนวคิดธุรกิจใหม่ๆนะครับผม business model ใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ธุรกิจของเขาเนี่ยสามารถดำเนินได้ต่อไปนะครับผมในช่วงวิกฤตได้อย่างราบรื่นนะครับผมหรือว่าเขามีแผนสำรองความเสี่ยงนะครับผมแผนสำรองฉุกเฉินนะครับผมเมื่อวิกฤตมาเนี่ยเขาก็สามารถรับมือกับความเสี่ยงตรงนั้นได้นะครับ ต่อไป innovation นะครับผมอันนี้สำคัญเลยนะครับผมเป็นนวัตกรรมไม่ว่า ผู้ประกอบการคนไหนนะครับผม เขาต้องมีนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นในด้านของสินค้าหรือว่าด้านของบริการเข้ามาต้องมีนวัตกรรมเข้ามาช่วยเพื่ออะไร เพื่อให้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยสามารถสู้กับคู่แข่งได้นั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ knowledge นะครับองค์ความรู้นะครับผม แน่นอนว่าผู้ประกอบการนะครับ จะต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับผมวันใดที่ว่าเราหยุดเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับว่าวันนั้นเนี่ยเราแพ้ให้กับคู่แข่งของเราไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นผู้ประกอบการนะครับเขาต้องมีการเรียนรู้นะครับผมมีการพัฒนาความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆเสมอนะครับเพื่อให้การที่ว่าเขาจะเอาธุรกิจของเขาเนี่ยไปสู้กับคู่แข่งเนี่ย ก็จะสามารถสู้กับคู่แข่งได้ง่ายนะครับ ต่อไปจะเป็นความหมายของผู้ประกอบการหรือ entrepreneurship นะครับผม หมายถึงกระบวนการการที่เริ่มต้นมาจากการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความคิดใหม่นะครับ อาจารย์ขอยกตัวอย่างนะครับผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ชาวจีนนะครับผมก็คือแจ็คหม่านะครับ แจ็คหม่านะครับผมเป็นผู้ที่คิดค้นริเริ่มสร้างสรรค์ยังไงนะครับผมก็คือ แจ็คหม่าเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยเขาเนี่ยเป็นผู้ชายจีนนะครับผมตัวเล็กๆหน้าตาตลกเนี่ยครับเขาเนี่ยไปสมัครงานที่ไหนนะครับผมก็ไม่มีใครรับเขาเข้าทำงานนะครับผม จนวันหนึ่งเขาเนี่ยครับไปเป็นครูภาษาอังกฤษและมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ต่างประเทศนะครับผมแล้วไปค้นพบว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีอินเทอร์เน็ตใช้ใช่ไหมครับแจ็คหม่าจึงอยากจะนำเอาอินเทอร์เน็ตตรงนั้นเนี่ยนะครับมาต่อยอดด้วยการทำตลาดการค้าออนไลน์นะครับผมเป็นของตัวเองนะครับผมวันหนึ่งเขาก็เลยเอาไอเดียตรงนั้นนะครับกลับเข้ามาในจีนนะครับผมเขาก็เลยมาสร้างเป็น ศูนย์การค้าออนไลน์นะครับผมก็คืออาลีบาบานั่นเองนะครับผมทำให้เขาเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีที่รวยติดอันดับต้นๆของโลกครับ ต่อไปเป็นการรวบรวมทรัพยากรทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับผมเพื่อให้เกิดธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ต้องการนะครับผม 3นะครับผมการยอมรับความเสี่ยงพร้อมความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ครับและนี่ก็คือนิยามนะครับของคำว่า entrepreneur หรือว่าคำว่าผู้ประกอบการนะครับผมทิมมอนนะครับผมได้ให้คำนิยามว่าความเป็นมาของผู้ประกอบการนะครับผมก็คือกระบวนการในการสร้างหรือแสวงหาโอกาสนะครับผมในการดำเนินให้เกิดแม้ไม่ สามารถควบคุมทรัพยากรที่ใช้ได้ทั้งหมดนะครับผม ความเป็นผู้ประกอบการจะเกี่ยวข้องกับการให้ความหมายแนวคิดการสร้างธุรกิจใหม่นะครับผมและการกระจายผลประโยชน์นะครับผมและคุณค่าให้แก่บุคคลองค์กรและสังคมครับ ต่อไปเป็น History นะครับผม ได้ให้ความหมายไว้ว่าผู้ประกอบการนะครับผมในมุมมองที่กว้างกว่านะครับผมครอบคลุมไปหลายสาขาอาชีพหมายถึงนะครับผมกระบวนการที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่มีคุณค่าที่เกิดการอุทิศเวลาอุตสาหะนะครับผมและ พร้อมที่จะรับความเสี่ยงในทางด้านการเงินและทางจิตวิทยา ทางสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ จากความหมายดังกล่าวนะครับผมจะสรุปได้ว่าความเป็นผู้ประกอบการนะครับผมจะหมายถึงกระบวนการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่มีคุณค่านะครับผมโดยมีการจัดสรรทรัพยากรนะครับผมและเวลาที่อยู่อย่างเหมาะสมนะครับเพื่อให้นวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นเนี่ยกลายเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผมที่ตอบสนองต่อความต้องการ แก่ลูกค้านะครับผมและการได้รับผลตอบแทนนะครับผมจากการประกอบการนะครับผม โดยยอมรับนะครับผมเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ดังต่อไปนี้นะครับผม 1นะครับ ความเป็นผู้ประกอบการนะครับผมเป็นกระบวนการสร้างสรรค์นะครับผมสิ่งใหม่ที่มีคุณค่านะครับผมหรือว่า value creation นะครับผมต่อผู้ประกอบการต่อตลาดหรือลูกค้าเป้าหมายนะครับ2นะครับผมก็คือความเป็นผู้ประกอบการนะครับผมต้องจัดสรรทรัพยากรและสิ่งที่มีอยู่อย่างเหมาะสมนะครับผมมุ่งมั่นนะครับผม resource time and effort นะครับผมเพื่อให้แนวคิดและนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องการในรูปแบบของเงินเช่นรายได้หรือผลตอบแทนที่ไม่ใช่เงินเช่นอิสรภาพความพึงพอใจและความสำเร็จเป็นต้นครับ4นะครับผมพร้อมที่จะรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับผมหรือ risk นะครับผมเนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ในอนาคตผู้ประกอบการจึงจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะครับผมที่สุดภายใต้ความไม่แน่นอนนะครับผมทำให้เกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับเอาละครับต่อมาก็คือความหมายของผู้ประกอบการนะครับผมก็คือกระบวนการส่งเสริมหรือการพัฒนาธุรกิจใหม่นะครับผม New Venture นะครับซึ่งจะประกอบด้วยหน้าที่ของกิจกรรมที่สามารถเสริมสร้างการพิจารณาแสวงหาโอกาสทางการตลาดในธุรกิจใหม่ๆนะครับรวมไปถึงนะครับการเพื่อนำโอกาสดังกล่าวเนี่ยมาใช้ให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนั่นเองครับบุคคลที่เป็นหัวใจของผู้ประกอบการก็คือผู้ประกอบการนะครับความหมายของผู้ประกอบการนะครับผมได้ให้คำจำกัดความว่าผู้ประกอบการครับซึ่งอาจจะแยกตามมุมมองของศาสตร์ที่แตกต่างกันแบ่งได้ดังต่อไปนี้นะครับมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ครับมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ผู้ประกอบการหมายถึงบุคคลที่นำเอาทรัพยากรแรงงานวัตถุดิบนะครับหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆนะครับมารวมกันเพื่อสร้างคุณค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์ตลอดจนเป็นบุคคลที่แนะนำการเปลี่ยนแปลงทางด้านนวัตกรรมให้แก่องค์กรนะครับผมกล่าวคือในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะครับก็คือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยต้องจัดหานะครับผมทรัพยากรนะครับผมเพื่อมาใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการให้คุ้มค่าสูงสุดนั่นเองครับมุมมองของนักจิตวิทยานะครับผมก็คือผู้ประกอบการหมายถึงบุคคลที่มีแรงขับจากภายในเช่นความต้องการที่จะทดลองความต้องการที่จะเริ่มให้บรรลุเป้าหมายความต้องการที่จะประสบความสำเร็จหรือความต้องการที่จะหลีกการตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้อื่นครับ มุมมองของนักธุรกิจครับ ในมุมมองของนักธุรกิจนะครับ ผู้ประกอบการหมายถึงคนที่ทำงานเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ตนเองและผู้อื่น และหาวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ในการจะใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย การเกิดของเสียให้น้อยที่สุด และทั้งนี้ยังสามารถที่จะสร้างความน่าสนใจให้แก่ ลูกค้าพนักงานนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับสำหรับคู่แข่ง
ร้านทอง
หรือพันธมิตรผู้ผลิตนะครับ
ร้าน
ให้กับลูกค้านะครับ
ข้าวตั้งให้ ฝั่งขวามือ
สรุปนะครับ ความหมายของคำว่าผู้ประกอบการนั้น หมายถึงผู้ที่ตัดสินใจในการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่นะครับผมโดยพิจารณาความเสี่ยง
เรียบร้อย
นะครับ ที่ใช้ทรัพยากรและใช้ ในการสร้างสรรค์ตลอดถึงการหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ นะครับ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ธุรกิจนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการนะครับ มักจะประสบความสำเร็จในการสร้างสรรค์ควรมีคุณลักษณะ 10 ประการดังต่อไปนี้ครับ ครับ คุณลักษณะของผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องพิจารณาคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1นะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ แน่นอนครับ การที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการนั้น ถ้าคุณขาดซึ่งความมุ่งมั่นในการทำงานทำธุรกิจของคุณ แน่นอนว่าคุณจะมีโอกาสน้อยมากที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ย คนที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องมีความมุ่งมั่น ในการที่จะทำให้สินค้าของเขาหรือบริการของเขาเนี่ยมีคุณภาพและเป็นที่พอใจแก่ลูกค้านะครับ เขาจึง ต้องมีความมุ่งมั่นอย่างสูงครับในการที่จะทำธุรกิจของเขา 2นะครับ มีความมั่นใจในตัวเองครับผม แน่นอน อันนี้ ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการไม่มีความมั่นใจในตัวเองครับ จะไปนำเสนอขายสินค้าต่างๆของตัวเองเนี่ย แล้วขาดความมั่นใจเนี่ยแน่นอนใครก็ไม่ได้สนใจครับผมสินค้าของเรา ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ เขาต้องมีความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากครับ 3ครับ มีแนวคิดเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ 4นะครับ มีแผนงานที่เป็นระบบครับ และ 5 สามารถบริหารการเงินได้ครับ แน่นอนอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ของการเป็นผู้ประกอบการ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่บริหารการเงินได้ดี การทำธุรกิจของคุณก็จะออกมาได้ดี แล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ 6 นะครับ ความสามารถทางการตลาดนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหัวใจนะครับของการเป็นผู้ประกอบการ นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีการ ทำการตลาดได้เก่งนะครับผม แน่นอนว่าลูกค้าจะเข้าถึงสินค้าของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทำการตลาดได้ดีนะครับ สินค้าของคุณจะทัดไปถึงหัวใจของ ลูกค้านะครับผม จะสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าได้ครับ 7นะครับมีความสามารถในการแข่งขันได้นะครับผมสินค้าของเราต้องไม่ด้อยกว่าคู่แข่งครับสินค้าของเราเมื่อวางเทียบกันแล้วเนี่ยต้องมีความสามารถที่จะแข่งขันได้ก็คือคุณภาพสินค้าของเราต้องดีไม่น้อยกว่าคู่แข่งนะครับ8นะครับผมมีแหล่งสนับสนุนที่ดีนะครับ9มีทักษะการประสานงานได้ครับผมต้องมีการ ติดต่อประสานงานต้องเป็นคนที่ชัด คนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็ต้องมีการร่างโครงสร้างองค์กรวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้กับพนักงานนะครับผมถ้าเกิด มีการสร้างโครงสร้างองค์กรวัฒนธรรมองค์กรไม่ดีแน่นอนนะครับองค์กรของคุณก็ยากที่จะประสบความสำเร็จครับ ต่อไปเป็นกระบวนการสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ครับ การสร้างผู้ประกอบการและธุรกิจ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและกระทรวงอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมาจากการปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานนะครับที่ทำหน้าที่พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อมนะครับผมโดยแบ่งแยกโครงการเป็นเสริมสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ครับผมให้อยู่รวมกันภายใต้หน่วยงานดังกล่าวนั่นเองครับ ต่อไปเป็นแนวคิดในการดำเนินธุรกิจเพื่อให้ ประสบความสำเร็จนะครับไปยังผู้บริโภคนะครับผมหนึ่งนะครับผมต้องมีการยึดมั่นหลักการและความต้องการของผู้บริโภคครับ ก่อนที่เราจะขายอะไรนะครับผมเราต้องศึกษาด้วยว่าสินค้าของเราตัวนั้นเนี่ย ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการไหมนะครับผมถ้าลูกค้าต้องการ สินค้าอีกแบบนึงเนี่ย เราก็ต้องปรับปรุงนะครับผมแก้ไขสินค้าของเราเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับผมเพื่อให้ หรือว่าเปลี่ยนสินค้านะครับไปขายอีกแบบนึงครับผม2นะครับผมศึกษากลุ่มสินค้าในตลาดนะครับผมที่มียอดจำหน่ายไม่มากหรือมีคู่แข่งน้อยนะครับผมเพื่อจัดสร้างตลาดเฉพาะ นะครับผม ในกลุ่มนี้นะครับก็คือให้เราศึกษาสินค้านะครับผมว่ามีคู่แข่งในตลาดน้อยรายนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้อาจารย์ ต้องขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับต้องขอโทษนักศึกษาทุกคนด้วยครับเพราะว่าวันนี้เป็นการสอนผ่าน live streaming ครั้งแรกนะครับ ก็ อาจจะเกิดการขัดข้องเล็กน้อยเดี๋ยวอาจารย์จะส่ง วิดีโอการสอนย้อนหลังนะครับผมแบบ full slide นะครับผม ก็คือครบทุกสไลด์เนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสอนอาจารย์จะส่งให้ ทางไลน์กลุ่มครับแล้วก็ส่งให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปเรียนได้ในฟาร์มเรียนรู้นะครับ ทางโปรแกรมเมอร์เขาจะมีการอัพวิดีโอการสอนเนี่ยนะครับ ลงในระบบของฟาร์มเรียนรู้ครับ งั้นวันนี้อาจารย์ขอจบการนำเสนอนะครับผมการสอนบทที่1ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับ เสร็จแล้ว